สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับแม่หมอออมมี่นะคะ เข้าสู่เพจแม่ลูกผูกดวงนะคะ ในวันนี้เราจะเข้าประเด็นกันที่ว่า เขารู้ไหมว่าคุณยังรักและยังรอเขาคนนี้อยู่นะคะ อาจจะเป็นพลังงานความรู้สึกของคนรักเก่า คนคุยเก่า สามีภรรยาดูได้เช่นเดียวกัน เชื่อมั่นในตัวแม่หมอ เชื่อมั่นในการ์ดและในไพ่โอรากูรุสำรับนี้ ตั้งจิตอธิษฐานคิดถึงหน้าคนที่คุณอยากรู้และอยากฟังจากแม่หมอสื่อให้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ผ่านการ์ดนะคะ วันนี้เราจะมาในตัวเลือก 3 ตัวเลือก การ์ดใบที่ 1 ร่วงมาเป็นใบนี้ คิดถึงหน้าเขาค่ะ ชาวกองที่ 1 เขารู้ไหมคะว่าคุณยังรัก หรือยังรอเขาอยู่ 2 ค่ะ การ์ดใบที่ 3 ใบสุดท้ายค่ะ 1 ค่ะ 2 ค่ะ และ 3 ค่ะกดใครดูไม่ทันกดหยุด stop แล้วก็เลือกการ์ดได้เลยเนาะเดี๋ยวแม่หมอเริ่มเลยนะคะ ใครที่เลือกการ์ดใบนี้กองที่ 1 เอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราให้ไพ่โอรากุรุเป็นสื่อกลางทำนายทายทักให้ทุกคนนะคะ ได้รู้ความในใจของเขานะคะ อันนี้จะเป็นพลังงานของคนรักเก่า ถ้าใครไม่ชอบหัวข้อนี้หรือไม่อยากรู้ก็เลื่อนผ่านเดี๋ยวรอดูฟังคลิปอื่นนะคะ โอเค เขายังรู้ไหมคะว่าในใจตอนเนี้ยคุณยังรักและยังรอเขาอยู่หรือคุณ move on ได้แล้ว และคุณไม่รอเขาแล้ว การ์ดใบที่ 1 เป็นใบนี้นะคะ เขารู้ไหมว่าคุณยังรอ ตอนนี้คือมันเป็นพลังงานที่ว่าเขารู้สึกว่าคุณน่ะกับเขาอะค่ะ เป็นคู่เวรคู่กรรมกันเลยนะ <laughs> ความรู้สึกที่ เอ้ย จะเลิกแล้ว จบไปแล้ว หย่าไปแล้ว มันเลิกกันไปแล้ว แต่ทำไมจะลืมคุณไม่ได้อะไรแบบนี้ค่ะ หรือเขาเองเขาก็รู้ค่ะว่าคุณน่ะก็นึกถึงเขาในรูปแบบนั้นเช่นเดียวกัน มันเป็นเรื่องของเวรกรรมที่ตัดกันไม่ขาดนะคะ เขายังคิดและเขายังรอเนาะเขามีความรู้สึกว่าคุณน่ะยังรักและยังรอเขาอยู่ มันไม่ได้เชิงถึงขั้นรักจ๋านะ แต่มันเป็นความรู้สึกที่ว่าลูกดวงจะเข้าใจคำพูดแม่หมอว่ามันเป็นเรื่องเวรกรรมนึกออกใช่ไหมคะ เรื่องเวรกรรมที่มันตัดกันไม่ขาด มันจะมาจากประเด็นอะไรก็ได้ เช่น เรามีลูกด้วยกัน เช่น เรามีทะเบียนด้วยกันแต่เราต่างคนต่างอยู่ไปแล้วมีใหม่ไปแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ หรือเรามีธุรกิจด้วยกันอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เขายังคิดว่าคุณน่ะไม่ได้รักนะ แต่เหมือนกับว่าถ้ามันจะยังไม่หมดเวรหมดกรรมกันถ้าคุณกลับมาเขาก็โอเคนะ ประมาณนี้ค่ะ แต่การกลับมาครั้งเนี้ยเขาจะรู้สึกว่าคุณมองแล้วแบบมันเสี่ยงมากเลยอะที่จะกลับมารักกลับมาอยู่ด้วยกันแต่ก็แต่คุณก็ยังรอเขานะ อะไรแบบนี้นะคะ เขารู้สึกได้ถึงพลังงานแบบนี้จ้า โอเค จบกันไปชาวกองที่ 1 2 ค่ะ ใครที่เลือกการ์ดใบนี้เอาไว้นะคะ คิดถึงหน้าเขาไว้ให้ดีๆเลยนะคะ ว่าเขารู้สึกไหมคะว่าคุณยังรักและยังรอเขาอยู่นะคะ รู้สึกค่ะ รู้สึกดีมากๆด้วยนะคะ บางคนเนี่ยแบบ มีผู้ยงผู้ใหญ่อะคอยช่วย คอยจูนให้คุณน่ะ กลับมารักกลับมาอยู่ด้วยกัน แล้วก็มองรู้สึกว่า ถ้าเขากับคุณเลิกกันไปจนแบบสุดๆไปนานแล้ว นั่นแหละ เขาจะสำนึกและคิดได้ อยากกลับมายื้อคุณนะคะ และเขาก็รู้สึกว่าคุณน่ะ ก็ยังรักเขายังอยากยื้อเขาเอาไว้ ให้อยู่แบบเพื่อนก็ได้ คนรักก็ดี คู่เวรคู่กรรมก็ได้ แล้วรู้สึกว่าคุณกับเขาศีลเสมอกันด้วย คือปรึกษาหารือเรื่องอะไรต่างๆ เนี่ย คือเหมือนกับว่ามองตาก็รู้ใจอ่ะเข้าใจกันได้ว่าเฮ้ยเขาชอบอันนี้คุณไม่ชอบอันนี้นะ อะไรทำนองนี้นะคะ เหมือนศึกษาหรืออยู่กันมานาน ความสัมพันธ์อันเนี้ยมันนานแล้วนะ ถ้าเกิดว่าใครใช่ไม่ใช่แบบแป๊บๆอ่ะ คือมันไม่ใช่พลังงานของลูกดวงแล้วนะคะ อ่ะเปิดรับพลังงานดีๆกลับไปได้เลย เขาคิดว่าคุณยังอยากให้เขากลับมาหรือยังยื้อเขาเอาไว้ เพราะมีผู้หลักผู้ใหญ่อะคอยช่วยเป็นลูกก็ได้ค่ะ เป็นลูกที่คอยยื้อความสัมพันธ์ระหว่างเรื่องราวของคุณกับเขาเอาไว้นะคะ โอเค จบกันไปนะคะ ชาวกองที่2เดี๋ยวเริ่มเลย ชาวกองสุดท้ายนะคะ ชาวกองที่3คือ การ์ดใบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ความคิดความอ่านความในใจของเขานะคะ เขารู้ไหมคะว่าคุณเนี่ยยังรักและยังรอเขาอยู่เลย โอ้ยไพ่พระอีกแล้วไพ่พระอีกแล้วนะคะ รู้ไหมก็ไม่ถึงขั้นว่าคุณจะรอนะ ถ้าเอาจริงๆอ่ะมันถ้ามันแบบห่างๆแบบห่วงๆฉันก็โอเคอะไรแบบเนี้ย กลับมาคุยกันได้ไหมก็โอเคได้ ต่างคนก็ต่างอยู่แบบสุขสบาย ไม่ได้จำเป็นต้องกลับมาแบบชู้สาวนะคะ กลับมาคุยแบบเพื่อน ฐานะที่คุณเป็นพ่อนะ และฉันเป็นแม่นะ แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วคุณเองก็เหมือนศีลเสมอกันอ่ะคุยกันรู้เรื่องเข้าอกเข้าใจกัน กลับมาแบบปรึกษาหารือพูดคุยกัน แต่ถ้ากลับมาคราวนี้นะคะ เขารู้สึกว่าถ้าคุณคิดกับเขานะ เขาจะรู้สึกอยากอยู่กับคุณไปนานๆเลยนะแบบเอ้ยแก่กันไปด้วยกันนะ อะไรแบบนี้เลยนะคะ ดูแลกันไปจนแก่ไข้อะไรแบบนี้ก็ได้ แก่ไข้ จนแก่หรือแบบเฮ้ยเมื่อเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยก็ดูแลกันอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ โอเค เป็นพลังงานดีๆ เปิดรับพลังงานดีๆกลับไปด้วยนะคะ ชาวกองที่3นะคะอ่ะโอเค จบกันไป3ตัว3กอง3ตัวเลือกนี้ถ้า เอาไปพินิจพิจารณาเอานะคะ ว่าจะตรงกับลูกดวงกองไหนบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะหนึ่งในนี้มีแบบจะใกล้วันสำคัญอะไรของใครหรือเปล่าคะเนี่ยกองไหนสักกอง เป็นคนรักเก่า อันนี้มันก็ตรงตัวอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นไพ่ใบเดียวของแม่หมอด้วยเกี่ยวกับคนรักเก่า เอ้ยเป็นใบที่2มีอีกใบหนึ่งยูเทิร์นนั่นแหละ เหมือนกับว่าเป็นวันสำคัญเนี่ย วันที่เจอกันวันครบรอบ วันเกิดคุณวันเกิดเขาก็ได้นะคะ โอเค ตามนั้นเดี๋ยวเรา จบกันไปนะคะสำหรับ3ตัวเลือกก็รอดูสถานการณ์รอดูเหตุการณ์ไปก่อนเนาะมันเป็นความคิดในใจของเขานะคะแต่โดยรวมทั้ง3กองแม่หมอว่าเขาก็คิดว่าคุณรอและยังรักเขาอยู่นั่นแหละอะไรแบบนี้ค่ะยิ่งมันเป็นพลังงานที่แบบอยู่กันมานานแล้วคบกันมานานแล้วคุยกันมานานแล้วอะไรแบบนี้ยิ่งมีลูกมีเต้าด้วยกันเนี่ยมันจะตัดกันไม่ขาดทั้ง3กองเลยนะบอกเลยนะคะเดี๋ยวรอดูกันไปก่อนเนาะสำหรับวันนี้แม่หมอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ